โอเค วันนี้ทำสักสองคลิปหน่อยนะฮะคลิปที่สองก็เดี๋ยวจะอุป สมมุติเรื่องของโยคีฤาษี แล้วก็ พราหมณ์นะฮะพราหมณ์นี่เรียกผมเรียกว่ากลุ่มนี้มีปัญญานะ ปัญญาทางความคิดปัญญาทางโลกนะฮะแต่ยัง แต่ยังเข้าสู่หลักสัมมาทิฏฐิไม่ได้นะ เป็นผู้มีปัญญานะฮะพราหมณ์สมัยก่อนเขาถึงยกพราหมณ์เป็น เป็นหนึ่ง อ่านะฮะพราหมณ์กษัตริย์แพทย์ อ่าจันอ่าสูตรและก็จันทาน ห้าห้าวันนะวันนะหนึ่งเขาจะตัดออกจากสี่วันนะนี้ นะฮะคือต่ำสุดเลยจันทานไม่มีใครยอมรับในสี่วันนะเขาจะไม่ยอมรับพวกจันทาน นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพราหมณ์เนี่ยถือว่าเป็นผู้มีปัญญาพวกที่ศึกษาพระเวทคัมภีร์เนี่ยอย่างเช่นทุกวันอย่างนี้พุทธวจนะ หรือที่เผยแพร่พุทธวจนะอยู่นะฮะ ที่สอนพระอภิธรรมอยู่เนี่ยถือว่าเป็นผู้มีปัญญาเพราะคนพวกนี้จะไม่ค่อยเน้นการปฏิบัติเท่าไหร่เน้นการศึกษา แต่อาจจะมีการทำสมาธิหรืออะไรผสมอยู่ นะฮะอย่างเช่นสนธรรมในสมัยพุทธกาลเป็นผู้ฉลาดปราดเปรื่องมากเลยในในเหล่าพราหมณ์นะเป็นผู้มีปัญญามาก เขาเรียก นะฮะปัญญาจากการคิดนึกตึกตองพิจารณา นะฮะ แต่ยังเข้าไม่ถึงพุทธะแต่แพ้ภัยตัวเอง ปราบมาหมดเขาเรียกว่าพราหมณ์ความรู้ที่โอ้พระสูตรตำรา พระอภิธรรมหรือความรู้ทั้งหลายนี่เต็มไปหมดไปหมด วันหนึ่งอยากถกธรรมกับตถาคต นะฮะ ตถาคตจึงปราบมาหมดไงทั้งพราหมณ์ฤาษีโยคีที่เข้ามาเป็นลูกศิษย์นะ อ่า แม้กระทั่ง สัญชัยอย่างเงี้ยนะ พวกนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มฤาษีนะฮะ อืม นะฮะ ผมถึงบอกว่าเนี่ยกลุ่มที่ทำสมาธินั่นแหละเขาเรียกว่ากลุ่มฤาษีกลุ่มที่ทรมานตัวเองแล้ว แล้วฝึกสติกับการทรมานตัวเองอ่ะ นี่เขาเรียกว่าโยคี อด อดทนเพื่อจะเอาชนะเวทนานี่เขาเรียกว่าพวกกลุ่มโยคีนะฮะ กลุ่มฤาษีก็จะเข้าฌานเข้าสมาธิเข้าไปลึกๆเข้าไปเรื่อยๆ พวกฝึกฌานหนึ่งสองสามสี่ ถึงแปด และแต่แต่ละระดับขั้นไงครับ พวกเนี้ย กลุ่มกลุ่มที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดกลุ่มที่แบบโดดเด่นที่สุดที่พระพุทธเจ้าเคย เคยอยู่ในกลุ่มนั้นก็คือพราหมณ์แต่พระพุทธเจ้าไปอยู่ในทุกกลุ่มเลยฮะ แต่กลุ่มที่พระองค์เติบโตมานะฮะ ก็พราหมณ์เลยฮะ โกธัญญาก็เป็นพราหมณ์นะฮะ อืม เห็นไหมฮะ พอสนทันเนี่ยที่เป็นพราหมณ์ที่เก่งที่สุดมีปัญญามากที่สุดในกลุ่มพราหมณ์ คนพวกนี้ถือว่าตัวเองเป็นเลิศทางปัญญา ก็อย่างที่ผมบอกแล้วก็เหมือนพุทธ พวกเผยแพร่พระอภิธรรมหรือพุทธวจนะนะตีความ ฉลาดเกินเขาเรียกว่าฉลาดเกินจนโง่ อยากถกธรรมพระเจ้า อย่างสนทันเนี่ยพูดได้หมดเลย ก็เหมือนทุกวันเนี่ยที่สอนกันอยู่ถูกแล้วมาเจอที่มโนธาตุธาตุรู้ที่ไม่ปรากฏรูปร่าง อืม เหมือนยายแก่ๆสอนอะไรฮะพระอภิธรรมจิตเจตสิกเท่านั้นเท่านี้รู้ไปหมด นะฮะ นั่นแหละเขาเรียกว่า ปัญญามากจนบังอัตตาตัวเอง เลยเข้าไม่ถึงอัตตาทำลายอัตตาไม่ได้เพราะความรู้มันมากเนี่ยปัญญามากเขาเรียกว่ารู้มากความรู้เยอะจากการศึกษา เออ นะฮะ ศึกษาคัมภีร์หรือพระเวทนั่นแหละเขาเรียกกับพระ พระไตรปิฎกเนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่งเป็นคัมภีร์ที่เป็นคัมภีร์พระเวทเข้ามาผสมเห็นไหม นั่นแหละ ส่วนสำคัญก็คือพระพุทธเจ้าสอนองคุลิมานพยะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี้คือส่วนสำคัญของพุทธะนอกนั้นพระเวทเข้ามากลบ นะฮะ เพราะฉะนั้น พวกจิตเจตสิกพวกอะไรเนี่ยพระพระเวททั้งนั้นนะพวกวิถีจิต นะฮะ นี่คือพระเวททั้งนั้นนะ อืม มันเข้ามาผสม ในความจริงในโลกียธรรมสามสิบเจ็ดประการนี่สิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ดีๆแล้วแต่มันมีพระเวทเข้ามาผสม นะฮะ แค่นั้นเอง ย้อนกลับมาหาสนทัน สนทันเนี่ยมีปัญญามากปราบปราบพราหมณ์มาทั้งหมดไม่มีใครตอบคำถามสนทันได้เลยเพราะสนทันรู้ว่าปัญญาและกรรมดีนี่แหละจะทำ จะพาไปถึงที่สุดแห่ง แห่งความรู้ทั้งหมดนะฮะ อืมที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละ คือความรู้นั่นแหละความรู้อันสูงสุด อืมแต่สนทัน ที่ฉลาดไม่พอก็คือยังไม่เห็นเส้นทางที่จะพัฒนากรรมดีและปัญญาไปถึงที่สุดแห่งธรรม ได้เลยแต่รู้แค่นั้นเอง แล้วก็เที่ยวความรู้ตรงนี้ ไปเขาเรียกว่าโต้วาทีภาษาภาษาทุกวันนี้เขาเรียกว่า โต้คารมกันนั่นแหละกับเหล่าพราหมณ์ทั้งหลายจนเหล่าพราหมณ์นั้นยกให้เป็นหัวหน้าพราหมณ์คือยอมรับในปัญญาของสนธรรม ไม่มีใครตอบตรงนี้ได้ไงอธิบายไม่ได้ นะฮะ ว่า เรื่องปัญญาและกรรมดีไม่ไม่มีใครรู้ข้อนี้เลยแต่สนธรรมรู้ได้ และทุกคนก็ยอมรับเหมือนวิทยาศาสตร์เหมือนไอน์สไตน์พูดว่า บิ๊กแบงการกำเนิดขึ้นของบิ๊กแบงของจักรวาลนั่นแหละครับ พอมาถกธรรมพระเจ้า พูดคำถามนี้มาว่า ผมพูดเรื่องพวกนี้บ่อยครั้งแล้วนะไม่รู้กี่รอบแล้ว ตถาคต เรารู้ว่าปัญญาและกรรมดีนี่แหละ อืม จะทำให้ถึงความรู้อันสูงสุดคือปัญญาสูงสุด พุทธเจ้าแล้วท่านมีความเห็นว่าอย่างไงพุทธะอาถรรพ์มากเลยพวกนี้อาถรรพ์มาก อืม <laughs> ไปต่อกรกับพุทธะพุทธะถึงตรงนั้นแล้วอะสูงสุดแล้ว พระพุทธเจ้าไม่ปฏิเสธพุทธเจ้าว่าถูกแล้วสนทัน อืมปัญญาและกรรมดีนั่นแหละ เจ้าคิดไม่ผิดหรอกความรู้ของของเจ้าไม่ผิดเลย แต่เจ้าจะพัฒนาปัญญาและกรรมดีไปถึงความรู้อันสูงสุดเส้นทางนั้นน่ะ เธอจะพัฒนายังไง ไปไม่เป็นโดนหักหน้าอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะตอบคำถามพุทธเจ้าไม่ได้ ละลายเลย เป็นผู้มีปัญญาแล้ว สนทันเนี่ยคือ เชื่อมั่นในปัญญาแต่ไม่ ตัวอัตตาเนี่ยมันก็มีแต่เขาเป็นคนที่ ไม่แถไงไม่เหมือนทุกวันนี้พวกที่ศึกษาตำรามันแถ พวกที่อ้างตนว่าเผยแพร่คำสอนพุทธเจ้าเนี่ยมันแถ มันหนีหนีความจริง สนทันไม่ยอมหนีความจริงก้มกราบพุทธเจ้า พุทธะ ตรงนี้แหละที่เราไม่รู้ ท่านพูดมาอย่างนี้เนี่ยทำให้จิตใจของเรานี่สั่นสะท้านเลย ท่านจงชี้แนะเราหน่อย นี่ไงฮะ พุทธเจ้าก็บอกเลยไอ้มึงศึกษามามึงเรียนรู้มานี่อาจารย์วิเสริมเลยนะฮะ ก็มึงคิดปรุงแต่งเอาเออ ไอ้กรรมดีและกรรมชั่วเนี่ยมันเป็นเหตุปัจจัย นะฮะ ปัญญาก็เป็นเหตุปัจจัยแต่ปัญญาของเธอน่ะสนทันเธอเกิดจะเกิดจะเกิดจากการคิดวิเคราะห์พิจารณาขึ้นมาถามว่าดีไหมดีถูกเป็นเหตุเป็นผลสนทันเราจึงไม่ปฏิเสธแต่จริงๆแล้วเธอไม่เห็นต้นตอของมันว่า มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง นะฮะ ตรงนี้ต่างหากไงที่จะทำให้เกิด เธอจะเห็นความรู้อันสูงสุดเข้าถึงความรู้อันสูงสุดว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาได้น่ะได้ยังไงซึ่งมันเป็นของไม่เที่ยง เธอเชื่อในสิ่งที่ความรู้ของเธอแต่ความรู้ของเธอมันก็ไม่เที่ยง สนทัน อืมของมึงอะ ไอ้โง่ อืม ฮะ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไร เออแต่มันมีอยู่ อืม แต่มึงไม่เห็นการมีของมันไอ้คำว่าไม่มีอะไรอ่ะมึงก็ไม่เห็นมันอย่างแจ่มแจ้งและไอ้คำว่ามีเนี่ย ในความมี มันไม่มีในความไม่มีมันมี มันเป็นไตรลักษณ์อยู่นะเว้ย แต่คำว่าไม่มีไม่ใช่ไม่มีแบบนั้นไม่มีอะไรเลย ตถาคตกำลังบอกว่าไม่มีความยึดมั่นถือมั่นไม่มีอวิชชาตัณหาอุปาทาน ไม่มีการสืบต่อของจิตมโนวิญญาณมันจะต้องเป็นปัญญาขึ้นมาสูงสุดแล้วตรงเนี้ย ไม่ใช่คำอธิบายว่ากรรมดีและปัญญาอันนั้นมันแค่ปรุงแต่งขึ้นมาเชื่อเชื่อ ใช่ไหมสนทัน แล้วก็มีสนทันที่ฟังผมมาเยอะแยะ นะฮะ <laughs> นี่ไงฮะ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างถูกสมมุติขึ้นทีหลังนะสนทานตอนเธอเกิดมาเนี่ย สนทาน เธอเคยรู้จักกรรมดีและปัญญาไหมที่เธออธิบายมาทั้งหมด เธอรู้มาจากไหนการศึกษา นั่นแหละ เธอต้องอาศัยการได้ยินหรือได้อ่านได้ฟังได้จำได้เห็นใช่ไหม ถึงจะถึงจะเกิดปัญญาได้ใช่ไหมตรงเนี้ย ใช่ ถูกต้องแล้วมันเป็นปัญญาทางโลกปัญญาในสมมุติ แต่มันจะพัฒนาไปถึง ปัญญาอันสูงสุดแต่เธอ ยังไม่เห็นมันเท่านั้นเอง อืมจนวันหนึ่งเหตุปัจจัยมัน พาเธอมาหาเราตถาคตเดี๋ยวเราจะเมตตาเธอแค่นี้ นะฮะ ส่วนฤาษีโยคีเอาไว้ก่อนพวกนี้มันยังมันยังมุ่งเน้นมันยังมีความเชื่อของมันอยู่มันยังหลงสภาวะธรรมไอ้พวกฤาษีไอ้พวกโยคีมันก็มุมานะที่จะทรมานตัวเอง นั่งสมาธินานๆเพื่อกดข่มเวทนาไว้เพื่อจะเอาชนะกิเลสอยู่พวกนี้มันยังมีทิฏฐิมานะอยู่มันยังมีความเชื่อไปบอกมันไม่ได้หรอกอืมต้องให้ถึงวาระกรรมมันหมดกรรมตรงนั้นอ่ะมันเลิกทำเมื่อไหร่อ่ะ มันเบื่อหน่ายการทรมานตัวเองแล้วมันไม่เห็นผลอะไรน่ะถ้ามันคิดได้นะ มันกรรมมันมีไอ้บุญวาสนามันยังมีอยู่บ้างมันก็จะเลิก เออมันก็จะหันมาหาเราพุทธะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันยังมีทิฏฐิมานะมันก็ยังเชื่อของมันอยู่นั่นแล้วยังมีคนที่ตามมันอยู่อ่ะ มันเป็นเจ้าสำนักอยู่ มันยังมีวิบากอยู่ตรงนั้นอยู่นะฮะ มันก็ยังต้องเป็นแบบนั้นพวกทำ ฌานทำอะไรก็มันเข้าสมาธิอ่ะ มันยังทำมันยังติดในรสชาติของสภาวธรรมตรงนั้นอยู่มันก็ไป ไปบอกไม่ได้คนพวกนี้จนกว่าเขาจะหมดกรรมตรงนั้นน่ะ นะฮะหมดความยึดมั่นถือมั่นตรงนั้น เออแต่ส่วนใหญ่แล้วมันยาก นะเพราะมันเป็นอวิชชาที่ซ้อนที่พันไว้อย่างหนาแน่น นะฮะโอกาสชาตินี้คงไม่มีสิทธิ์แล้วล่ะ นะฮะเพราะไม่มีความสุขเขาเข้าสมาธิอะไรมันหนีจากโลก การที่เขาจะเอะใจตรงนี้เราไปพูดยังไงมันก็ยาก นะ จนกว่าเขาจะหมดกรรม พุทธเจ้าถึงพูดเรื่องกรรมไงไปบอกยังไงมันก็ไม่เชื่อหรอก ปรารถนาดีขนาดไหนเหมือนอาจารย์วิทย์มาพูดเรื่องแบบนี้ ทั้งดุทั้งด่าทั้งพูดเป็นเหตุเป็นผลทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังมองเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้น คนที่จะเข้าหาอาจารย์วิทย์ก็เปรียบเสมือนบัวปิ่มน้ำ นะที่จะรอพ้นน้ำออกมารับแสงสว่างแสงพระอาทิตย์และเบ่งบาน เออ พวกนั้นไม่มีโอกาสบานเพราะเขาจะเป็นอาหารเต่าอาหารปลาหรือถูกเถาวัลย์ใต้น้ำเหนี่ยวรั้นไป ในทิศทางอื่นกดทับไว้ คือมันเป็นกรรม นะฮะเขาเรียกว่าพันธนาการที่ร้อยรัดอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่มีวันอิสระขึ้นมาเหนือน้ำได้เลย คนที่จะอิสระเหนือน้ำต้องฟังอาจารย์เท่านั้นเอง มีวาสนาบารมีกับอาจารย์ที่ได้ร่วมกระทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติหรือ บารมีที่จะสร้างขึ้นใหม่ก็คือการฟังและเปิดใจยอมรับสวนกระแสทุกอย่างยอมรับ ความต่อต้านของจิตใจตัวเองนี่เปิดมันหมดเลยมันจะเป็นยังไงก็ช่างกูก็ทุกข์กับการปฏิบัติมาเยอะแล้วกูฟังอาจารย์ทุกสิ่งทุกอย่างกูแค่เปิดใจยอมรับในส่วนนี้ดูสิ นะฮะ แล้วบารมีมันจะเกิดวาสนามันจะเกิดขึ้นมา เพราะอาจารย์เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณนะเพื่อจะปลดปล่อยเจ้าสิ่งนี้ อืมเธอไม่ต้องสะสมมาตั้งแต่อดีตชาติหรอก เธอเอาตรงนี้เลยเมื่อได้เจออาจารย์แล้วพลังอาจารย์สาสุนีปฏิหารมันจะไหลลงไป จะสร้างปาฏิหาริย์ให้เธอจะสร้างความอัศจรรย์ให้เธอจะสร้างบารมีให้เธอเองนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันดีแล้วที่สุดแล้วที่อาจารย์ทำไว้อาจารย์อธิบายไว้เห็นแจ้งไว้ อืม มาทำหน้าที่ต่อ ต่อยอดของพุทธะในอดีตแค่นั้นเอง อืม เพราะฉะนั้นถ้าเธอไม่มองในรูปลักษณ์หรือนู่นนี่นั่นเนี่ย วางสมมุติทั้งหมดวางภาษาสมมุติทั้งหมดและวางตัวสมมุติตาวางรูป วางภาษาไว้ก่อนแล้วฟังเพื่อจะเกิดประโยชน์ต่อตัวเอง อืมอาจารย์ทำทำประโยชน์ต่อตัวเองจนหมดแล้วเหลือแต่ประโยชน์ของคนอื่นมานั่งเล่า ให้ฟังเฉยๆ นะฮะ มันดีแล้วที่มีคนน่ะมาอธิบายเรื่องพวกนี้อย่างชัดเจน ที่มันมีอยู่ในตัวเธอทุกคนน่ะแค่เปิดใจยอมรับในสิ่งนี้ ยอมรับในตัวเองอะว่าเธอครบหมดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง เหตุผลกลไกอุปมาอุปไมยเปรียบเปยอะไรอาจารย์ก็อุปมามาทั้งหมดเปรียบเทียบให้เราเกิดปัญญา สะสมปัญญาสะสมสุตตะที่ถูก เออคือเอาเหตุเอาผลมาไม่ได้เอาความงมงายมาไม่เคยเอานรกมาขู่ใครเอาสวรรค์มาล่อใคร ไม่เคยเอาบุญมา ยื่นให้ใครไม่เคยเอาบาปมากดข่มใคร พูดแต่เรื่องกรรม กรรมที่มันบังปัญญา เออกรรมที่เกิดจากการกระทำที่เกิดจากความหลงผิด เออ เกิดจากการ จาบจ้วงอาจารย์ดูถูกอาจารย์ในการฟังแล้วก็คิดไปก่อนไปตาม กิเลสตัวเองก่อนไปตามสัญญาตัวเดิมเอาสัญญาเดิมๆมาเถียงมันก็เลยบัง เมื่อเธอ เถียงแล้วเธอมา เอาสัญญาเธอเดิมแล้วเธอก็จะเกิดความไม่พอใจอาจารย์เกิดความโกรธให้อาจารย์ นะฮะ ซึ่งมันเป็นอาสวะทั้งหมดเลยแต่เธอไม่เห็น พฤติกรรมที่เธอเป็นอยู่ในมนุษย์ทุกคนที่มันมีครบอยู่ อืม แล้วเธอก็เลยไม่ไม่สามารถที่จะเรียนรู้ธรรมะของอาจารย์ได้ ไม่สามารถที่จะฟังให้มันเกิดสัมมาทิฏฐิเพื่อล้างมิจฉาทิฏฐิออกไปได้ เพราะเธอไม่เปิดใจยอมรับไง เธอทนแรงเสียดทานของจิตใจเธอไม่ไหว นะฮะ ถ้าเธอทนแรงเสียดทานของจิตใจเธอไหวเนี่ย มันจะสงบลงและสงบลงและสงบลง สิ่งที่ได้มาก็คือ ความ เข้าใจ อะไรบางอย่างค่อยๆเข้าใจไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเห็นอะไรบางอย่าง นะฮะเห็นความผิดพลาดของ ของสาวก นะฮะ ของตำราคัมภีร์ นะฮะ เราเห็นแล้วเราได้แต่นิ่งเงียบเราไปบอกใคร ไปประกาศบอกคนนู้นคนนี้ไม่ได้หรอก นะฮะ อาจารย์ทำอย่างเงี้ยก็โดน โดนเพ่งเล็ง จากคนกลุ่มหนึ่งที่เสียประโยชน์ จากคนที่มีกิเลส อืม นะฮะทำอย่างนี้ไปสวนเขาอย่างเงี้ย โดนโดนเขาด่าเขาว่า อืมคนทั้งโลกนี้ด่าว่าคนที่ไม่เห็นด้วย คนที่ยึดถือความเชื่อเดิมๆคนที่หลงอยู่ โดนกระแสเสียดทานมาทั้งหมดแต่อาจารย์ก็ทนสู้มาหลายปี สวนกระแสเข้ามาหมดเลย นะฮะ เพื่ออะไร ก็อุทิศตนเหมือนพุทธเจ้าเนี่ยพุทธเจ้าก็ทนสู้มาตั้งสี่สิบห้าพรรษา ออกเผยแพร่ธรรมเหนื่อยขนาดไหนพระองค์ก็สอน เห็นไหมฮะคือความเมตตาของพระพุทธเจ้ามีมากเช่นเดียวกับอาจารย์วิทย์นะ แต่อาจารย์วิทย์ต้องเดินด้วยท้อง พุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์แล้วมีกษัตริย์เข้ามาสนับสนุน แต่อาจารย์วิทย์มีแค่ลูกศิษย์ลูกหายากจน คนรวยๆก็สนับสนุนเรื่องบุญเรื่องบาปไปสร้าง ไปสร้างบารมีเพื่อจะเอาบุญเพื่อจะไปเกิดต่อ มันก็ต้องเดินไปแบบนี้ฮะ ก็ต้องอาศัยปัจจัยมาหล่อเลี้ยงมาดูแล ตัวเองดูแลครอบครัว บางอย่างก็ได้ส่งเสริมดูแล ลูกศิษย์ลูกหา นะฮะ ดูแลสถาน ธรรมแห่งปัญญาสถานีดาออิสระ นั่นแหละฮะ มันจึงเป็นเรื่องยากในการเผยแพร่ธรรม เพราะคนที่จะมาสนับสนุนน่ะมันไม่ยาก เขาไม่เห็นประโยชน์เขาเสียดายเพราะมันไม่ได้อะไรเลยสนับสนุนอาจารย์ นะฮะมันไม่ได้บุญน่ะ แบบที่เขาแบบตัณหาก็อยากได้นะ แต่มันจะเป็นกุศลบุญ ที่มันทำ ทำให้ชีวิตของพวกเธอเนี่ยไปในทิศทางที่ดีนะฮะ นะฮะ เป็นการส่งเสริมด้านปัญญา ตรงนี้ผมไปบอกไปหว่านล้อมใครไม่ได้แล้วให้เขาคิดเองผมแค่พูดกลางๆไว้เท่านั้นเองไปพูดอะไรมากมายกว่านี้ไม่ได้ไงเพราะมันเห็นตัวเองอยู่ คือพูดได้แค่กลางๆ ให้เขาคิดเอา นะฮะ กลางๆเขาจะคิดไปทางไหนก็ได้ แต่เขาเขามองเห็นความเป็นกลางเขาจะเข้าใจอาจารย์วิทย์ สุดท้ายคนเราก็ตายครับ ผมทำช่วยโลก ช่วยคนทั้งหลาย บนโลกใบนี้ ให้ตาสว่าง ไม่ใช่ญาติพี่น้องอะไรผมหรอก นะครับ ส่วนหนึ่งผมก็ต้องส่งเสริมครอบครัวช่วยครอบครัวผมด้วย ทำกับโลกมันของคู่กันนะฮะ ผมจะทิ้งคนในครอบครัวปล่อยให้เขา ลำบากโดยที่เราไม่หยิบยื่นเข้าไปช่วยเลยส่งเสริมก็ได้ก็เหมือนพ่อแม่เลี้ยงลูก ก็อยากให้ลูกได้ดิบได้ดีอยากมีอนาคตให้เขาได้ต่อยอดชีวิตของเขาก็เหมือนกัน ผมจะทอดทิ้งอย่างนั้นไปทุ่มเทอย่างเงี้ยไม่ได้ผมเดินทางสายกลางครับ ธรรมก็คือส่วนธรรมโลกก็คือส่วนโลก นะฮะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจ จุดประสงค์ของอาจารย์มิตร นะฮะ นะฮะผมเป็นพระที่ใจนะฮะแต่กายผมก็ใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ย มันเป็นเพียงสมมุติไม่ใช่เป็นพระที่กายแล้วใจแม่งก็ยังเป็นคนชั่ว คนหลอกลวงอยู่ไม่ใช่ อืม เนี่ยคือความจริง อืมเพราะทุกอย่างมันถูกสมมุติขึ้นมา ด้วยน้ำมือมนุษย์ อืม นะฮะ แล้วก็กำหนดทิศทางให้มันเป็นไปแบบนั้น นะฮะ เราก็เลยถูกสอนให้เชื่อไปแบบนั้นจนยึดมั่นถือมั่น เป็นความเชื่อที่ฝังรากลึก บุญและบาป สวรรค์กับนรกมันถูกยัดเข้ามาในตัวเราในสมองของเราในสัญญาของเราจนเรา หลงอยู่ในนั้นเชื่อมันหนาแน่นน่ะ อืมมันไม่มีเหตุมีผลนะฮะ ตายแล้วเราจะไปไหนเราก็ยังไม่รู้เลยเพราะตอนนั้นอ่ะเราไม่ครบสามสิบสองแล้วไงคนเราเวลาจะตายอ่ะ มันกำหนดทิศทางไม่ได้ แม้คุณบอกว่าให้รักษาจิตจนถึงจิตสุดท้ายมันรักษาไม่ได้หรอก เพราะว่า พอตาหูจมูกลิ้นกายมันดับลงอ่ะอายตนะนอกอ่ะ สติมันก็ไม่ไม่มีแล้วฮะ นะครับพอไม่มีสติมันคุณจะรักษาอะไรคุณจะไปตั้งไว้ที่ไหนล่ะ ไอ้วิ ไอ้ตัวมโนวิญญาณก็หาที่ยึดใหม่ มันยึดตางตาไม่ได้ทางจมูกไม่ได้ ทางกายไม่ได้ นะฮะเพราะกายมันหมดสภาพเลยมันก็ยึด ยึดอะไรยึดความจำยึดสัญญาสังขารวิญญาณพวกนี้จะปรากฏไงเขาเรียกว่านิมิตภาพ นะฮะ มันก็ไปตามโคจรของมันอ่ะตามวงจรของมันอ่ะหาที่เกิดไง เพราะฉะนั้นตอนนั้นเราควบคุมอะไรไม่ได้แล้ว มันไม่มีมันมันถูกขบวนการของกระแสกรรมเนี่ย กรรมดีกรรมชั่วเนี่ย ทางสัญญาเนี่ย ดึงดูดหมดอะนะฮะ เพราะฉะนั้น อย่าเลิกเชื่อเถอะไอ้คำว่ารักษาจิตสุดท้ายแล้วจะไป ไปในทิศทางที่ดีอ่ะอันนั้นมันเป็นความเชื่อที่เรายังเรายังมีหูมีตามันก็ มันแค่หลอกตัวเองฮะ แต่เวลามันจะตายจริงๆมันหลอกตัวเองไม่ได้มันทำอย่างนั้นไม่ได้จริงๆหรอก อย่างเช่นการดูลมหายใจจนถึงนาทีสุดท้ายมันดูไม่ได้ ในเมื่อคนเราจะตายลมมันก็หมดนะ ภาวนาอะไรก็ภาวนาไม่ได้แล้ว เธอจะไปตั้งไว้อยู่ตรงไหน ตั้งจิตสุดท้ายไว้ตรงไหน มันก็ไปตามวิเศษกระแสกรรมเลิกเชื่อเลิกงมงายเลิกเอาเรื่องแบบนี้มาสอนสักทีเถอะ นะฮะ คุณให้เขาไปหวังลมลงแรงกับสิ่งอะไรอยู่ ฮะ เราต้องมีปัญญา มีญาณปัญญาพลิกออกมาหลุดออกมาจากอาสวะทั้งหมด ก่อนแล้วก็ทำลายกระบวนการสืบต่อของมันทำลายเชื้อที่มันเหลืออยู่ อืมหลุดออกมาเป็นญาณ เป็นญาณที่ทำลายอาสวะ พร้อมปัญญาหมุนเป็นเกลียวอาสวะมัน จะกลับมาห่อหุ้มไม่ได้แค่นั้นเอง อืม เมื่อมันมีพลังพุทธะปรากฏขึ้นมาแล้วเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยไอ้มโนมันขับเคลื่อน เอามันออกไปทำลายกระบวนการสืบต่อขับเคลื่อนเพื่อสืบต่อทำลายมันออกไปแล้วก็เกิดปัญญาขับเคลื่อนขึ้นมาแทนเนี่ยแล้วตัวนี้มันจะกลับมาได้ไงถ้าคุณไม่ประมาทในธรรมอ่ะ นะฮะจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตอ่ะ นะฮะ เพราะ ราคะโทสะโมหะเนี่ยหรือโลภะโทสะโมหะเนี่ย มันมีกำลังสูงอยู่แล้ว มันพร้อมที่จะเมื่อเมื่อไหร่คุณ แป๊บเดียวแค่นั้นแหละถ้าคุณประมาทกับมันน่ะ เออกับการขบวนการที่เกิดสืบต่อของสัญญาสังขารวิญญาณมันจะสร้างตัวมโนขึ้นมาได้อีกทันทีเลยนะฮะ มันพร้อมที่จะอุบัติขึ้นได้ตลอดไอ้ตัวมโนวิญญาณเนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้นสัญญาสังขารวิญญาณมันทำงานเร็วอยู่แล้ว ถ้าคุณประมาทเมื่อไหร่เนี่ยปล่อยให้อารมณ์พวกนี้มากลับมาครอบงำนะ เออแล้วไม่แทงตลอดนะทำลายตัวมโนไม่ได้นะ อืมมาครอบงำหมายถึงมาครอบงำเป็นตัวตนขึ้นมานะแต่ถ้าอาศัยใช้อารมณ์พวกนี้ ด้วยความเห็นว่ามันไม่เที่ยงแล้วเนี่ยเห็นอย่างแจ่มแจ้งแล้วเนี่ย มันจะกลับมาครอบงำคุณไม่ได้แล้วบางอย่างเนี่ยเวลากระทบผัสสะเนี่ย มันยังมีความ ความพอใจไม่พอใจอยู่ความอยากอยู่ไอ้พวกเนี้ยเราจะต้องเห็นมันอย่างแจ่มแจ้งก่อนถึงจะรู้เล่ห์เหลี่ยมของมันนะฮะไม่งั้นมโน เข้ามาอุบัติได้อยู่ตลอดเลยนะฮะ ตัวเนี้ยผมนึกบอกว่าอย่าประมาทไง ต่อให้มันถูกทำลายไปแล้วปั๊บถ้าเราประมาทเราปล่อยความละเลยเอ้ยทุกอย่างเป็นสมมติความคิดชั่วแล้วนะเราพ้นบุญพ้นบาปแล้ว ไม่เกิดไม่ตายแล้วอย่างเงี้ย มันจะหลงไอ้สัญญาตัวเนี้ยมโนเสียบเข้ามามันค่อยๆก่อรูปขึ้นมาอีกผมจะบอกโอเค ทิ้งไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับลูกศิษย์ทั้งหลาย คนที่ออกไปจากผมอะพวกที่ตั้งตนสอนอะยังห่างไกลตรงเนี้ย ยังไม่มีวันที่จะเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยเพราะหลงอยู่ในความรู้อยู่ นะในอาสวะตัวนี้อยู่ เออเขาจะยังไม่สิ้นสุดแห่งการเกิดโอเคครับขอจบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ